สวัสดีค่ะ รายการค้าวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมคือการจ่ายบิลหลายบิลในใบ voucher แค่หนึ่งใบ ก็คือจ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์เป็นเงินสด โดยบันทึกรายการที่เมนูลงรายวันดังนี้ จ่ายค่าน้ำประปา เป็นบิลเงินสดเลขที่ หนึ่งสองแปดเจ็ด เป็นเงิน สองพันหนึ่งร้อย บาท บวก VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่าไฟฟ้าเป็นบิลเงินสดเลขที่ แปดเก้าสอง แปดเก้าแปดสอง เป็นเงิน สามพันหนึ่งร้อย บาท บวก VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จ่ายค่าโทรศัพท์ ได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงิน เลขที่ สามแปดเก้าสี่ เป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท บวก VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ บริษัทมีหน้าที่หักภาษี ณ ที่จ่ายไว้ในอัตรา สามเปอร์เซ็นต์ และพิมพ์ใบภาษีหัก ณ ที่จ่ายให้กับผู้บริการ เราก็จะไปเข้าที่โปรแกรม Smart Biz กัน เราก็จะเข้าที่ระบบบัญชีและแยกประเภท คลิกปุ่ม Workflow เลือกที่ลงรายวัน voucher ก็จะขึ้นสาขาสำนักงานใหญ่ถูกแล้ว แล้วก็ให้เลือกสมุดรายวัน เราก็จะกดเลือกดู แล้วก็โดยการเราลบออกแล้วกด Enter ก็จะขึ้นมาว่า จี เจ สมุดรายวันทั่วไป พี ซี สมุดรายวันจ่าย แล้ววันนี้เราก็จะทำสมุดรายวันจ่าย เราก็เลือก พี ซี ค่ะ แล้วก็คลิกปุ่มโอเคด้านล่างค่ะ เราจะทำการเพิ่มอีกหนึ่งรายการ เราก็กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มค่ะ ก็จะขึ้นมาหน้ารายวันดังนี้ เราก็จะเปลี่ยนวันที่ลงบัญชีเป็นวันที่ สิบแปด เดือนหนึ่ง ห้าเก้า ก็จะลงมาที่รายละเอียด เราก็จะพิมพ์ว่าจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ ส่วนรายละเอียดด้านล่างนี้ เราจะยังไม่บันทึก แต่เราจะไปบันทึกเอกสารการประกอบการลงบัญชีให้เสร็จก่อน โดยการกด เอฟ เจ็ด เพื่อลิงก์ค่ะ จะมาหน้าที่เอกสารการประกอบ การบันทึกบัญชีให้กด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ แล้วก็เลือกกลุ่มของเอกสาร กลุ่มของ ค่าน้ำ อันนี้เราจะบันทึกของค่าน้ำก่อนนะคะ ค่าน้ำก็จะเป็น กลุ่มใบส่งของทับใบกำกับภาษีสดเชื่อคือซื้อมาขายไป ไม่ใช่งานบริการก็จะเลือกตัวนี้ค่ะ ก็กด Enter หรือเลือกค่ะ แล้วก็จะมาที่ ประเภทเอกสาร แล้วก็ใส่จุด กด Enter ค่ะ เพื่อค้นหา ประเภทเอกสารเราก็คือ บี อาร์ ใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จ เพราะว่าเป็นบิลเงินสด กด Enter ค่ะ ระบบก็จะทำการรัน เล่มเอกสารภายในให้เรียบร้อย เราก็ใส่ เล่ม อ่า เล่มและเลข เลขที่เอกสารอ้างอิงนะคะ เลขที่เราก็คือ หนึ่งสองแปดเจ็ด ลงมาที่เจ้าหนี้นะคะ ใส่จุดกด Enter ค่ะ เพื่อค้นหา เจ้าหนี้ค่าน้ำเราก็คือ การประปานคร การประปานครหลวงนะคะ กดเลือกค่ะ ใช้รหัสสา สาขาของเจ้าหนี้ สแลชลูกหนี้ในรายงานภาษีตอบ yes ค่ะ ก็ ระบบก็จะดึงมาให้เรียบร้อยนะคะ เลขประจำตัวผู้เสียภาษี รหัสสาขา ชื่อสาขา เราก็จะอาศัยที่ยอดเงินก่อน VAT ยอดเงินก่อน VAT ของเราก็คือ สองพันหนึ่งร้อย แวต แยกใช่ไหม ใส่ไว้ yes ค่ะ เขาก็จะให้เราเลือก VAT ชนิด VAT ของเราคือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยอด VAT ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด รวม สองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยกด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ก็จะได้มาแล้ว เอกสารการประกอบ หนึ่งใบ เราก็จะไปเพิ่มใบที่สองก็คือ ใบ ค่าไฟฟ้า ก็กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มค่ะ เราก็ยังจะใช้เล่มเดิมอยู่ ประเภทเอกสารใส่จุดกด Enter ค่ะ เราก็จะเลือกที่ บี ยู เหมือนเดิมค่ะ เล่มที่เอกสารอ้างอิงของเราก็คือ แปดเก้าแปดสอง ลงมาที่เจ้าหนี้นะคะ ใส่จุดกด Enter ค่ะ อันนี้คือบิลค่าไฟฟ้าเราก็จะเลือกการไฟฟ้านครหลวงนะคะ ใช้รหัสสาขาเจ้าหนี้ลูกหนี้ในรายงานภาษีตอบ yes ค่ะ เราก็จะลงมาใส่ยอดเงินก่อน แวต กันนะคะ ยอดเงินก่อน แวต ของเราก็คือ สามพันหนึ่งร้อย บวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราก็ใส่ สามพันหนึ่งร้อย แวต แยกใช่ไหม ใส่ Y ค่ะ ประเภท แวต ก็ใส่จุดกด Enter เพื่อค้นหา ก็จะได้เลือก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ยอด แวต สองร้อยสิบเจ็ด รวม สามพันสามร้อยสิบเจ็ด เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกทำรายการต่อไปค่ะ เราก็จะทำต่อในอีกหนึ่งใบ เราก็กด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ โดยจะไม่ใช่กลุ่มเดิมเพราะอันนี้เป็นค่าโทรศัพท์ ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับงานด้านบริการ เราก็จะมาเลือกที่ตัวนี้กด Enter เลือกค่ะ ประเภทเอกสารก็ใส่จุดกด Enter นะคะ ก็จะเลือกมาที่ บี ยู ใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จ เพราะอันนี้เป็น เป็นการซื้อบริการ บิลเงินสดบริการค่ะ กดเลือก มาที่เลขที่เอกสารอ้างอิงนะคะ ก็คือเลขที่ สามแปดเก้าสี่ สามแปดเก้าสี่ ลงมาที่เจ้าหนี้ค่ะ ใส่จุดกด Enter ค้นหาค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะแก้ไขการสร้างหน่อยนึง ค่าโทรศัพท์ก็มันก็จะเป็นของบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนนะคะ ก็จะกดเลือก Enter ค่ะ ใช้รหัสสาขาเจ้าหนี้ลูกหนี้ในรายงานภาษีตอบ Yes ค่ะ เราก็จะลงมาที่ยอดเงินก่อน แวต ยอดเงินก่อน แวต ก็คือ หนึ่งพันสองร้อย แวต ประเภท เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใส่หนึ่ง ก็จะได้ยอด แวต แปดสิบสี่ รวม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยก็กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ แต่รายการนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยเราจะต้องทำภาษีหัก ณ ที่จ่ายต่อโดยการกด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ ก็จะเลือกกันที่ พี ที เอ เอ็กซ์ สามห้าสาม คือใบภาษีหัก ณ ที่จ่ายเราหักเขา แล้ว แล้วกด Enter เลือกค่ะ เราก็จะใส่จุดกด Enter ค่ะ ใส่จุดกด Enter เลือกประเภทเอกสารก็คือ เอ็กซ์ แอล เล่มและเลขที่เอกสารอ้างอิง เราก็จะใช้ใบเดียวกับค่าโทรศัพท์ก็คือ สามแปดเก้าสี่ ลงมาที่เจ้าหนี้ใส่จุดกด Enter ค่ะ เราก็จะเลือก เอส ศูนย์เจ็ด คือบริษัท ที โอ ที ก็จะขึ้นมาให้เรียบร้อย เราก็จะลงมาที่เงื่อนไขการหักภาษี ก็จะใส่จุดก็จะขึ้นว่าหักณที่จ่ายใส่หนึ่ง ออกภาษี สอง เราก็จะใส่หนึ่งกันนะคะ ดูตรงนี้นะคะ หนึ่งคือมาตราสาม เราจะใช้หนึ่ง แล้วก็ลงมาที่ด้านล่าง ก็คีย์ไปว่าค่าโทรศัพท์ จำนวนเงิน หนึ่งพันสองร้อย อัตราภาษี สามเปอร์เซ็นต์ ใส่สามเฉยๆนะคะ แล้วก็จะขึ้นมูลค่าภาษีให้เรียบร้อยค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีสี่ใบเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็ทำการกด เอฟ สิบ เพื่อเซฟค่ะ ยังไม่ได้ใส่จำนวนเงินกดโอเคค่ะ เราก็จะมาลงบัญชีกันเลยนะคะ ก็เราก็มีค่าใช้จ่ายทั้งหมดสามใบก็คือค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ เราก็จะคีย์ตามนี้เลยค่ะ ห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์สี่ ห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์สี่ อันนี้คือบัญชีค่าน้ำประปา สองพันหนึ่งร้อย บาท ต่อไปก็ค่าไฟฟ้า ห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ห้า ค่าไฟฟ้า สามพันหนึ่งร้อย บาท ต่อไปก็ค่าโทรศัพท์ ห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์หก หนึ่งพันสองร้อย ต่อไปก็จะเป็นภาษีซื้อ หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์สอง ภาษีซื้อ ก็เอา สองพันหนึ่ง บวก สามพันหนึ่ง บวก หนึ่งพันสองร้อย คูณ 7เปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ สี่ร้อยสี่สิบแปด ต่อไปก็จะเป็นภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่าย เลขก็คือ สองศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง ภาษีหัก ณ ที่จ่าย เท่ากับ สามสิบหก ก็คือเอา หนึ่งพันสองร้อย คูณ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อไปก็จะเป็นบัญชีเงินสด หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็จะเด้งมาเป็นเงินสด เรา เราก็จะหายอดผลต่างด้านเดบิตเครดิต โดยการกด เอฟ สอง เพื่อหาสมดุลก็ได้ค่ะ ก็จะได้มาเท่ากับ ห้าพันเก้าร้อยสิบหก เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ กด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ ยอดรวมจากหน้าลิงก์ ตอบ yes ค่ะ ให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้ตอบ yes ค่ะ Escape ออกค่ะ ตอบ yes ค่ะ Escape ออกค่ะ Escape ออกค่ะ กลับสู่เมนูหลัก ขอบคุณค่ะ